คุณเมีย
โอ
อุ้ย้งาม
ยงามค่ะ
ขาวม้วนล้วนๆพี่น้อง
สวยปะ
อู้แตกสวดเดี๋ยวสาวแหลม
สวยปะ อ๋อ
โอ้ย
สวยปะ
ดอดลงเด้งลงเด้ง
โอ้โอ้โอ้
โอ้ ยัง
อืม
โอ้ย
เต้นกบ เต้นออกคือเต้นเขาว่าต้น
นะ แตกสวดอยู่ปาก
ปึ๊บ <laughs> ก็สิขึ้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้มาพ้อกันช่วงแรงๆอากาศดีๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ ช่วงบรรยากาศนี้มีแต่เสียงรถบึนๆพี่น้องเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเนาะสาวจันแรม
เขาเจ้าเกี่ยวเขานะจ๊ะเสียงรถดูด
ครับผม มื้อนี้มาพ้อกัน อยู่สระหม่องเก่าเนาะสาวจันแรมมื้อนี้มาตั้งสะดุ้งเด้อพี่น้อง
นี่ค่ะ ตั้งสะดุ้งค่ะ
ครับผมมื้อนี้เอาสระน้อยเดียวคูรูเด้อพี่น้อง
<laughs>
มื้อนี้ กลับมาลุ้นน้ำกันคือเก่าเลยพี่น้อง
นี่ค่ะบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง มาชมทุ่งด้วยกันค่ะ
ครับผม
ไปเอา
มื้อนี้ก็มาตั้งสะดุ้งด้วยเหยื่อหยังสาวจันแรม ห้ำมือเอาพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เป็นห้ำละเอียดเด้อสาวจันแรม
ห้ำขัวใส่ปลาแดกด้วยค่ะปลาเขาจำจักบาทเด้
ครับผม ขั วออกสีน้ำตาลจักหน่อยหอมๆพี่น้อง
<laughs> จะแซ่บหลาย
ครับผมเอาลุยกันเลยสาวจันแรม แหกหมานแหกหมานพี่น้อง
ใส่ก้อนคำเนาะบ่าวตุนเนาะ
ครับผมนี่พี่น้อง เอาวาง แล้วกดเด้อพี่น้อง ก
วางแล้วก็กดลงค่ะ
ดลงให้อากาศเพิ่นออกเด้อพี่น้องอากาศใต้ สะดุ้งออก นี่พี่น้องให้เพิ่นแก็บดินเด้อพี่น้องเอ้ย นั่นแล้วก็ ใส่หำหนึ่งช้อนสาวจันแรม
ช้อนหนึ่งนะคะช้อนกินข้าวเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง
ช้อนแกงพี่น้อง โอ้ย
โว้ย <laughs>
มาบ่แม่น นี่พี่น้อง
เอาคือใส่หลายแหคือว่าช้อนเดียว
เอานี่เพิ่นเกาะเพิ่นเกาะ <laughs> ผิดพลาด
<laughs> ไป ค่ะหลังที่สองที่สามไปพูดนะคะพี่น้อง เขาก็สิใส่ให้พี่น้องเบิ่งบ่เบิดสู่หลังเนาะค่ะเนาะอย่าเพิ่นสิคำก่อนเนาะมาถารุ่นยามยามเนาะค่ะพี่น้อง แถม <laughs> มีแถมพร้อม ไม่หลาย หม้องใดมีไม้หลายมันก็อยากฟูแน่นี่เนาะ
คำพอดีสาวจะแล้ว หลังสุดท้ายครับพี่น้อง
คำพอดีค่ะ
หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย เดี๋ยวสักหน่อยจังมาหยาบมันพี่น้อง มันมาเด้อ เอ๊ะไปพี่น้อง ถามแรง
ในเวลายามแล้วค่ะผมบ่าวต้นก็เอาอัน
รอบแรก
ไฟมาแย้งตากัน
นี่พี่น้อง อันนี้เพิ่นบ้าวต้นติดใจ โอ้ยยกอันนี้ง่ายคืออย่างนี้พี่น้องตักเที่ยเดียวเอามาเบิ้งพี่น้องเนี่ย
อ่ะ
เบิ้งกัดเน้นๆพี่น้อง
แหลกแหกหมานค่ะ สวดปะสวดปะ
แตกตรวจเดี๋ยวสาวโรงแรม
อื
โอ้มัน
มมื้อนี้มีกุ้งตัวนี้ ปลากระโตงามงามค่ะพี่น้อง
ตบประจอมเนาะสาวโรงแรม
ค่ะ
มาพี่น้อง
เอาไปหมกก็ได้เนาะ
ตักใส่ตักใส่กันนะ ไงปะนี่ พี่น้องหดตรงเด้อ ออกออกออก มื้อนี้บ่เอา
มื้อนี้บ่เอากินเบียร์แล้ว
มื้อนั้นบ้าวต้นเอาไปปิ้งไหม เมาเลยสาวแรม
เมาเลย <laughs> ปลาต้นเมาอีปู
พูดไงพี่น้อง
คุณเนาะพี่น้อง นี่เดี๋ยวหอดกุ้งน้องกุ้งน้องปลา
พูดนะ <laughs> ทั้งกุ้งทั้งปลาเอาสาวเนี้ย
อุ้ยหมาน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 
โอ้ยหลังแหลกเครื่องคู่
เครื่องยังเกาะ
เครื่องคู่
เครื่องคู่อีใส่ดอก อุ้ยปลางามเนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับผมยามสองรอบแล้วพี่น้องวันนี้
ค่ะเอาใส่ตะเวนเนาะ
มา ครับผม
บ่าวต้นใส่
ใส่มองเก้าหน่อยพี่น้อง
อีกรอบนึงนะคะ รุ่นหลังที่สองค่ะ สวดบ่บ่าวต้นสวดบ่ เด้
เหมือนเดิมพี่น้องเอากุ้งเด้อพี่น้องมื้อนี้
อโอ้ มื้อนี้คือหมานกุ้งหมานกุ้ง
หมันกุ้ง
เบิ่งเนี่ยมาเบิ่งเนี่ยนี่เต้นน้องแดงน้องแดงกุ้งก็หลายค่ะ
หมันกุ้งหมันกุ้งพี่น้อง
เอาหอยถิ่มซะบ่าวต้นนะเอาหอยถิ่ม
หอยเชอรี่ ก็เอาอีปูไหมได้ทีละตัว
ได้อันละตัว แม่นสิพ่อดองผมบ่ว่าต้น
นี่ไง ที่แท้แนวตักนี่เพิ่นต้องปากบางๆเด้อพี่น้อง เพิ่นจังสิตักง่ายอันนี้ปากหนาพี่น้องบ่ต้นว่าตักดีได้หลายดีพี่น้อง <laughs> ใส่ผิดประเภทเล็กน้อย ก็เลยตักบ่ใครเบิดเลยพี่น้อง
โอ้ กระตักแห้งกักแห้งเนี่ย
<laughs> อ่ะ ไปต่อ
ไปอีก ลงไก่มาได้เลย
เอาแล้วพี่น้อง เอาสาวแหลมเป็นยังไงสาวแหลม
สวดบ่
โอ้ย
ว่าสินะ
เนาะ อันใดก็สวดสวดพี่น้อง
อันนี้ก็ฮืออยู่ <laughs> ลุ่น
ตาแหลม เห็นไหม คนน่ะ
บ่ตุนกระตากแห้งแห้ง บ่ได้กระตอกตอกอยู่
คนน่ะพี่น้อง
นี่เบิ่งแหน่ให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่
ปวด สองหมกพี่น้อง หลังหนึ่ง
หลังหนึ่งได้สอง
12หลัง ก็4หมก
<laughs> ใส่12หลัง สวด
ครับ
ขึ้นหน้าเอาขึ้นหน้า
พี่น้องหน้าเพิ่นกลับบ้านแล้ว เพิ่นมาใส่เบ็ด พี่น้องเบิ่งกันชัดๆเทเลย ย่างหมานพี่น้องไหม ปลาอย่างเช้านี้ยังบัว
โอ้โห โอ้โห อ๋อเป็นจะมีกุ้งหลายแท้
กุ้งหลายๆสาวเรียนเลยนะ ปลากระเดือดไป งามๆเอาคักๆปลากระเดือดพี่น้อง ปล่อยเลย ปลาสลิด เห็นบ่
ปลากระเดือด บ้านเฮาเอิ้นปลากระเดือด
เป็นปลาซิวปลาขาวม้นพี่น้องสิ ส่วนมาก ยังอยู่ตามนั้น
หนักบ่ว่าต้น <laughs> งามงาม
ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยสาวเดือนนะ
เนาะ
งามครับพี่น้อง
อึบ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 
โอ้ยดอดดงเดงดงเดง
โอ้โหโอ้โห โอ้ โห ได้กุ้ง
กุ้งทั้งปลา หมานสุดยอด
มื้อนี้กุ้งเป็นซี่หลายๆเนาะบ่าวตุนเนาะ
กุ้งติดที่เห็นว่าใจกันไหม
อึ๊บ
นะ
โอ้หนักหยังบ่ต้น
งามงาม แตกโคบ
ไปหลังนี้ก็หลายเด้อ
กุ้งกระไรสาวจังนั้น
พี่น้องหลัง
พี่น้องหลังสุดท้ายแล้ว
เราไปนั่งถ่ายยามอีกรอบนึงเนาะบ่ต้น
ครับผม ร้านนี้บริใส่เลยพี่น้อง เงียบเบิดละ
เนี่ยเบิดและบ่
เงียบแล้ว แป้นมิลลินี่พี่น้อง
แป้นมีดินเลยเงียบเบิด <laughs> อันนี้ใส่รอบเดียวเห็นป่าคือสิมันเนี่ยพี่น้อง
เนาะ ตายครับ
ไปเบิ่งผลงานของเรารอบแรกค่ะพี่น้อง
สุดยอด
หลายเด้ โอ้นะโอ้นะโอ้นะ เครื่องกระตาค่ะ เอาถ่ายยามรุ่นรอบสองน้ำกันเนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับผม
รอบสองค่ะพี่น้อง
คือปูสันนอสาวเลยนะ
ยึบ
รอบสองพี่น้องเป็นยังไง
หลังแรกค่ะรอบสอง ยังได้คือเก่ากุ้งมัน
โอ้โห ยังหมานยังหมานพี่น้อง กวดก็จะติดแกดูเขา
เจ้าโดดเขา <laughs> เต็มแล้ว
เต็มแล้วว่าท่านเพิ่นว่า
หอย
โอ้โหติดโกโก้
เต้นโกโค เต้นออกคือเต้นเขาว่าต้น
เอ้ยกุ้ง
กุ้งบ่
กุ้ง
ว้ายพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งหลังนี่เบิ่งหลังนี่
กุ้งเด็กไม่กุ้งไหม นะกุ้งหลายครั้งนะ คนน่ะ คนน่ะ ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยพี่น้อง
เอาขึ้นมาจังซั่น
กุ้งนะ
โอ้ยกุ้งอีก หลังนี่ถือกุ้งตัวบ่ได้หลายพี่น้อง <laughs>
ปลาบ่หลังนี้สาวน้ำ
ปลาใหญ่
ปลาสาวน้ำ แตกสวดๆอยู่ปาน
ปึ๊บ <laughs> ตัวสิขึ้น อู้ย
วัดพี่น้อง หายโอ้ปลานี่ปลาขาว
ปาก
พูดอะไร พูดอะไรพี่น้อง
เต้นดองแดงดองแดงอยู่ ปลาปลากวางปลา อันนี้ไหม
มันเมีย
โอ
โอ้ย้งาม
ยงามค่ะ
ปลาขาวม้วนล้วนๆพี่น้อง เพิ่นก็ใหญ่ส่ำนี้เด้อพี่น้องปลาขาวก็ได้ปลาขาวมนปลาขาวปลาซิวเนาะ บ่ได้ใหญ่เด้อพี่น้องบ่ได้กินตัวน้อยเด้อพี่น้อง
โอ้ยมือนี่แม่ ป๊าดพี่น้อง กายเครื่องกระตาขึ้นมาบักหลายนึง
เอาพี่น้องไปเบิ่งอีกหลังสุดท้ายเด้อพี่น้องไปลุ้นกันไปไปแล้ว
อู้ อันนี้ก็ได้หลายพี่น้อง อย่างยามแห้งยามแห้งอันนี้แม่แห้งเด็กแห้งได้พี่น้อง
มายามตัวแจ้งบ่สาวจังแล้ว
อุ้ยสิบ่ได้เป็นสอบเป็นบ่คือบ่ต้น
โอ้ยว่าเดี๋ยว เอาปลาไปหมกเด้อพี่น้อง
เอาปลาไปหมกเลยจ้า
คัดแยก ปลาซิวกับกุ้งออกจากกันเด้อพี่น้อง นี่เบิ่งวิธีการคัดแยกเด้อพี่น้องกุ้งเพิ่นที่ อันนี้เด้อพี่น้องกุ้งเพิ่นที่จมน้ำ มีแต่ปลาเด้อพี่น้องลอยน้ำแต่ว่าก็มีแน่เนาะกุ้งก็ได้ มันขึ้นมาแน่ ไปพี่น้องเอาไปขึ้น ไปขึ้นได้เลย พี่น้อง
ให้กุ้งมันลงไปซะเป็น
นี่เด้อ เอาวะ จะสิผสมเนี่ยพี่น้องเอาไปเฮ็ด เพิ่นกับจอมเนาะเอาจังได๋เฮ็ดปลาจอมผสมกุ้งจอมเลยพี่น้อง ตัวเป็นๆแข็งๆเนี่ยเพิ่นสิมุดลงไปข้างลุ่มพี่น้อง เบิ่ง เราจะได้มาเบิ่งกระตา อ่ะ พี่น้อง ก็มีกุ้งติดเนี่ยพี่น้องตัวอ่อนๆตัวเพิ่น บ่แข็งแรง
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง
ไปลุ้นนำกันกุ้ง
กุ้งสิได้หลายบ่เนาะ
มีหลายวะมันเครื่องถังกับภาษาเนี่ยปลาน้อย
ปลาหน่อยได้หลายค่ะ
ได้พี่น้อง
แต่กุ้งเขาบ่เอาปลาเอาควักถิ่มเลยพี่น้อง
นี่ครับผม ถ้าปลามันบ่หลายพี่น้อง
แต่เขาบ่เอาปลาเลย
นี่ครับ ถ้าเพิ่นควักออกเห็นเพิ่นสิออกนี่เด้อพี่น้อง <laughs> นี่ปลาน้อยแต่ว่ากุ้งเพิ่นสิ ตื่นเสียงเฮาวิดเพิ่นก็อยู่ของลุ่มพี่น้อง เอามาสามเหลี่ยมพี่น้อง กุ้งเหรอไอ้บอกหลายเลยสามเหลี่ยม
ได้หลายอยู่บ่พวก
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปลาไปเรียกปลาเพิ่นเป็นอยู่พี่น้อง ไป เบิ่งปลานี่บัดทีนี้พี่น้องปลาขาว
ปลาขาว
โอ้ย
แสงซ่าเลย
พุ่นน่ะ สุดยอดเลยไปสามเหลี่ยมกลับบ้านเรา
เอาที่ตักด้วย
ครับผม บัดที่นี่ก็สิได้ลำลากันก่อนนะพี่น้องเนาะเราจะแหลม
จ้า
ก็คือที่ จังมาพอกัน อยู่ทงคือเก่าแล้วพี่น้องช่วงนี้บ่ได้ขึ้นดอยเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม